สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เช่นเคย วันนี้นำเสนอรถ ฟอร์จูนเนอร์ 2.5V AUTO นะครับ ตัวนี้เป็นบล็อก 144 แรงม้านะครับ เป็นตัว 2KD นะ สวยงามปี 2013 นะ คันนี้สีขาวนะครับ ชุดแต่งเนี่ยถือว่าจัดมาเต็มนะครับ รอบคันเลยทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก สปอยเลอร์นะครับ ล้อแม็ก ไหม คือ พร้อมใช้งานเลยแหละนะครับนะอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยลงเทรลเลอร์มาเลยนะครับ ขับดีขับสนุกเครื่องยนต์ เนียนๆเลย 2.5 นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อน นะ ไปแต่งโช้คแบบนี้มาเนาะ นะครับ อันนี้ต้องแก้แล้วนะครับนะไม่มีแรงแล้วนะ ฝาเดิมๆนะครับ ฝาเดิมๆน็อตเนี่ย สวยๆอยู่เลย อันนี้เดิมๆนะครับ อันนี้เป็นฝาเดิมเลยนะครับ กระโปรงเดิมๆเลยนะครับ สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เลเบลนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ฝาเดิมๆคานเดิมๆนะครับ นะคานเดิมๆเลย แผ่นเพจนะครับ ก็เป็น 2KD FTV นะครับ ตัวนี้ก็ 2,500 ซีซีนะ อินเตอร์คูลเลอร์ VN Turbo นะครับ คือเดิมๆแหละนะครับ ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุหนักแหละนะครับ <coughs> สวยๆ นะดูรอบคันกันไปก่อนร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะครับตำหนิมีบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ แต่ในเรื่องของชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับคันนี้สีขาว นะให้ดูกันรอบข้างกันไปก่อนนะครับ นะเดี๋ยวเก็บงานให้แก้งานให้ อันนี้นะครับ มีลักยิ้มนิดนึงนะแทบจะมองไม่เห็นแหละนะแต่ก็ต้องเก็บงานให้อยู่ดีนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะดูแม็กเขาใบพัดขีบแดงนะครับ นะใบพัดขีบแดง นะ ยางขอบ 17 แม็ก 17 นะครับครอบฝาเบรก แต่งมาให้เลยเรียบร้อยเห็นไหม ถือว่าลงตัวนะครับ พวกการกระแทกต่างๆพวกนี้ แต่งมาให้ค่อนข้างโอเคนะครับสวยๆสครับเพจต่างๆนะครับ การลงกันรอย เนี่ย ออปชั่นเขาก็มีกล้องมาด้วยแหละนะครับ กล้องหลังให้นะครับ อันนี้ก็ติดเพิ่มนะ กล้องติดเพิ่มมานะครับ ติดสัญลักษณ์ 3.0 D4D อันนี้ไม่ใช่นะครับ จริงเป็น 2.5 2,500 ซีซี บล็อก 114 แรงม้านะครับ แต่เขาไปติดแบตมา ติดแบตสัญลักษณ์ 3.0 นะครับ จะเอาไว้ก็ได้นะครับนะไม่ชอบก็บอกเวลาซื้อไปเดี๋ยวผมแกะให้นะครับ อันนี้ภายใน อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับสภาพแรกเข้าเลยให้ดูแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเพจกันรอยด้านฝาท้ายก็มีมาให้นะครับ ขอบปลายท่อโช้คหลัง เปลี่ยนแล้วนะครับ ช่วงล่าง ซอกในเดิมๆนะครับ ซอกในเดิมๆฝาหลังเดิมๆนะครับฝาหลังเดิมๆเลย ให้ดูรอบคันกันไปก่อนนะครับ อันนี้ดูรอบคันกันไปก่อน ราคา 665,000 นะครับ ราคา 665,000 เดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันไปนะครับ ภายในนี่ก็ยังดูสะอาดดูดีดูสวยงามอยู่นะครับ นะ ขับ2นะครับตัวนี้ 2.5V ขับ2นะครับออโต้ นะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ สักครู่หนึ่ง นะครับถ้าใครสนใจรีบจับจองกันมานะครับจองล็อกรถมาได้เลยนะครับ นะ จอง 5,000 นะครับได้สิทธิพิเศษฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ เฉพาะ คนที่จอง 5,000 เท่านั้นนะ เงินจองนะครับจัดไม่ผ่านคืนนะครับ ดูเลขไมล์ 263,487 นะครับคันนี้ ใบเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำ ยังอยู่นะครับ นะใบเช็คระยะใบตรวจสภาพ เปลี่ยนถ่ายของลงของเหลวยังอยู่ครบ สภาพเนียนๆกิ๊กๆเลยคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ มี navigator นะครับนะ จอสัมผัส navigator นำทางนะครับ เชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือพวงมาลัย multifunction นะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์สั่งการโทรออกด้วยเสียงนะ ตัวนี้จะไม่มี cruise control นะครับ ตัวนี้จะไม่มี cruise control option อื่นๆก็โอเคนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะคนขับ ตัวนี้เป็นเกียร์5 speed นะครับ อัตโนมัติ5 speed สามารถจอดแปะได้ นะ พื้นที่โดยรวมนะครับ แดชบอร์ดโดยรวมก็ได้เป็นสี two-tone แหละนะครับด้านหน้าเป็นสีดำนะเบาะสีออกเบจสีน้ำตาลนะครับ นะ ตัวนี้ ติด จอกลางมาให้ด้วยนะเดี๋ยวผมพาดูจอกลางดีกว่า นะ เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะ โอเคเลยนะ โอ้ได้กำไรไปแล้วนะครับนี่ ติดจอกลางมาให้นะครับ เปิดไฟตรงนี้นะ on off ตรงนี้นะครับ ติดจอกลางมาให้เห็นไหม เป็นรถครอบครัวนะครับ แสดงว่าเจ้าของเดิมเนี่ยมีลูกนะครับมีลูกเด็กเล็กแดงนะเวลานั่งไปเนี่ยก็ดูทีวีดูอะไรไปด้วยนะครับดูจอดูซีดี ฟังเพลง entertain ไป นะ ดูดีดูสวยงามอยู่นะครับภายในเป็นรถที่ ถือว่าไม่โทรมนะครับ ปี 2013 ปี 2013 เนี่ย นะสภาพประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีหลายอย่างน่าสนใจนะครับคันนี้ พวก หลังคาพวกอะไรนี่ก็ยังแน่นอยู่นะครับ ปกติของพวกโตโยต้าเนี่ยวัสดุพวกนี้จะเปราะง่ายนะครับ อันนี้ยังแน่นอยู่เลย ก็ถือว่าโอเคนะครับสะอาดสะอาดนะ 660,000 นะครับ น่าจะ665หรือ669ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองโทรมาสอบถามนะสำหรับราคานะครับอีกทีหนึ่ง นะถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับวันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยนะครับสวยๆเดี๋ยวเก็บรายละเอียดเก็บงานให้ รับรองนะครับสภาพกิ๊กเลย คันนี้นะครับ ไม่อยู่ประมาณนี้นะครับรถเดินทางเป็นรถครอบครัวนะครับติดจอกลางติดอะไรประมาณนี้ก็เน้นในเรื่องของ เดินทางไกลอยู่แล้วดูนะครับดูจากสภาพของรถนะไม่250,000 250,000 260,000แหละดูเมื่อกี้ นะครับ จากการจัดทรงจัดแต่งอะไรก็โอเคนะครับช่วงลงช่วงล่างคันนี้ขับดี นะคันนี้ขับดีดอกยางก็ใช้ได้ อีกหลายปีนะครับนะต่ำๆก็ปี2ปีได้ นะ ในเรื่องของภาพโดยรวมถือว่ายังเป็นรถเข้ามาใหม่ที่ถือว่าสวยงามนะครับห้องเครื่องแห้งๆนะในส่วนของไฟหน้าเนี่ย มีการ ประยุกต์หรือว่าตกแต่ง เป็นไฟ LED ตรงนี้ นะครับ เป็นไฟ LED ตรงนี้ ทำเป็นเหมือนไฟ daytime นะ อันนี้เจ้าของเขาไปติดมานะครับเจ้าของเดิมชอบแต่งนะครับดูจากรถแล้ว นะ ดูจากรถ ที่เข้ามาใหม่เจ้าของเดิมก็ชอบแต่งอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า ชุดแบบนี้นะชุดแต่งโดยรวมแบบนี้คงไม่ใช่ออกมาจากศูนย์นะครับ นะคงไม่ใช่ออกมาจากศูนย์ แน่นอนคงแต่งเพิ่มนะครับเนี่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจอตรงกลางด้วยแหละนะครับ พวก กันกระแทกพวกนี้ด้านข้างเนี่ยกับข้างพวกนี้ แต่งมาทางนั้นแหละนะครับ นะ ก็ตามสภาพแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแหละครับนะรถเข้ามาใหม่เนี่ยก็ เป็นรถที่ไม่โทรม เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ นะ ตรวจเช็คทุกจุด สวยแน่นอนนะครับตรงไหนไม่ดีก็แก้ไขกันไป ให้ดีให้ สวยงามขึ้นนะครับ ราคาเบาๆด้วยนะครับ ตัวนี้หายากแน่นอนสีขาวด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเช่นเคยนะครับสามารถที่จะโอนจองล็อกรถคันนี้ไปได้นะครับจอง 5,000 ได้รับส่วนลดในการ ค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 10,000 บาทนะครับ นะทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นข้าราชการบำนาญ นะครับข้าราชการภาระเยอะออกได้อาชีพเกษตรกรออกได้นะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวน นะ จัดได้ล้นๆอยู่แล้วคันนี้นะครับลองโทรมาสอบถามกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับรถดีๆอีกหนึ่งคัน สนใจโทรเข้ามาครับสวัสดีครับ